Dun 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 dun. All together is good. I just wonder if you like me. I can show you my love, here it is. Don't be shy again.
น่ารักนะเนี่ยเราอะ นี่เดี๋ยวก็เป็นแฟนเลยโอเคป่านนี้ก็เป็นแฟนกันแล้วนะก็ไม่เป็นไรก็เห็นตาก็รู้แล้วว่าชอบก็เข้าใจก็เรารู้ว่าตัวเองเราสวยอะไรอย่างงี้ใช่ไหมล่ะเนี่ยเดี๋ยวเจ๊มาเดี๋ยวก็จะเปิดตัวให้ดูเดี๋ยวจะโทรบอกเจ๊ก่อนแป๊บนึงนะแป๊บนึงเดี๋ยวโทรหาเจ๊ก่อนไม่ต้องบอกรู้ว่าน่ารักจะชมใช่ไหมล่ะอุ้ยดูหน้าหวานเจ๊อีจะชิมสักที โทรหาเจ๊ก่อนนะแป๊บนึงนะอย่าเพิ่งคุยนะเงียบๆโทรหาเจ๊ก่อนให้เจ๊รู้ไงนั่งนั่งนิ่งๆโอเคนะอือน่ารักฮัลโหลเจ๊มีอะไรให้ดูในห้องล่ะอีตุ่มเลอะเลยขนาดหรอขนาดขบเพาะอ่ะ <laughs> โอเคอะไรนะเจ๊ก็มีเหรอเออเอามาแลกกัน <laughs> หนูทีพี่ทีก็ได้โอเครอนะเอออยู่บนเตียงเนี่ยรอละโอเคจ้าบายจิบุ <laughs> ทำไรวะฮัลโหล
โอ๊ยเคาะประตูเจ็บ <laughs> สวัสดี
สวัสดีค่ะเจเจ
อันนี้ตัวนี้ใช่ไหมที่บอก
ใช
ไหนดูห่น้าสิ
ตุ๊กตาคนแล้วมาร์ช
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนโอ๊ยขอเล่ามาเหรอขอเขย่าหน่อยนะเออเออเขย่า
ไม่ได้ เขย่าบางทีก็ไม่ต้องมีเสียงก็ได้อื
อ๋อจริงเหรอ เดี๋ยวจะดูของเจ้ก่อนของเจ้ของของเจ้ของเจ้ขนเยอะด้วยดูก่อน
ม ใช่ก็เจ น่ารัก
น่ารักปะ
อะไรกันเนี่ยคนนี้ก็น่ารักก็ไม่ได้อะไรอ่ะ
ไม่ได้นะ นี่แฟนเจ
อันเนี้ยแฟนหนู
้
อ้าวแต่นี่แฟนผมอะครับ
น่ารัก
ฮะอะไร
อะไรอันเนี้ยอันเนี้ยคือแฟน
จริงๆนี่แฟนผม
เฮ้ย ไม่เชื่อต้องแสดงให้เห็นมากกว่านี้ว่าเป็นแฟนกันจริงๆ
ใช่
เปิดเปิดชุด
โอ้ยคิดว่าจะเปิดผ้าแล้วทำอะไรวะเป็นแฟนกันได้ยังไงก็เนี่ยแฟนหนูเนี่ยแฟนเจใช่ไหมก็เจพามาใช่ปะล่ะ
นี่ เตียนี่ไม่ให้พูดเลย
เจ๊อะหลอกเขาว่าจะเอามาให้ทาสครับของซีวี
อะไรจะมาให้เขาทำไมอ่ะไม่เจนี่มันสครับหนู
ก็ ก็นั่นแหละก็หลอกเขามาเขาถึงได้มา
ไม่ถ้าเจจะหลอกเจก็เอาของเจไปหลอกไงอันนี้มันของหนูหนูไม่ยอมแลกสครับกับผู้ชาย
ห่วงมาก
งั้นกินเข้าไปให้หมดเลยป่ะ
ด่าไม่ได้งั้นแลกผู้ชายก็ได้วะ
ไม่ได้อ่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับแขกรับเชิญพิเศษของเรานะคะน้องกอยกับน้อง
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เบ่ง
ไม่ใช่
น้อง
ไม่ใช่
ครับ
เก่งกับน้องบอยเออ
ใช่
จะรู้แล้ว
เออ
เฮ้ยมุกนี้ได้เว้ย
เออเดี๋ยววันนี้นะคะเราก็จะหมอนปิวว่อยกันนะคะ
เออหมอนปิวไว้ค่ะเดี๋ยวค่ะแป๊บนึงพอดีไม่เห็นหน้า
ไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วง
เออ
พอดีไม่เห็นหน้าพิธีกรขอ
เอาเอาขอโทษครับ
ถอยห่างๆหน่อยถอยห่างถอย
ได้ครับ
ถอยห่างถอยห่างไม่ไม่มี
ห่างถอย
อ๋อได้ครับ
ถอยให้ห่าง
ไม่มีถอยให้ห่างไม่มี
ไม่เป็นไร
อุ้ยคุณนึกออก
อืม เราจะไม่มีกระจกในห้องนี้นะคะเพราะว่าเดี๋ยวกลัวว่าจะถูกกระจกกัน
ใช่จะถูกกระจก
น้องน้องมหกครับมหก
ช่วงชีวิตฉันที่ขาดเธอเหมือนจะตายหัวใจพี่ทนไม่ไหว มันคอยแต่มองร้องหาว่าบอยอยู่ไหนและเป็นอย่างไร กลับมาหาฉันได้โปรดเถิดนะคนดีต่อจากนี้ที่เคยร้องไห้ จะไม่ทำให้เธอต้องช้ำและเสียน้ำตา กลับมาเป็นอย่างเดิมได้ไหมรักที่ยังเก่า
นอกบท
ว้า
ขอขอบคุณเครื่องสำอางจากน้องนะคะ
สวัสดีครับชื่อเก่งนะครับ
เออ
สวัสดีครับชื่อบอยครับ
เออ บอยปกรณ์ลำ
อืมลำของบอย
อืม อืม
บอยบอยกระบองเป็นลำ
โอ้ย
จริงไหมคะ
กระบองเป็นลำ
สครับดีนะ
นะ
เออ
สรุปว่าชื่อเก่งเนาะไม่ได้เก้งเนาะ
พี่
ไม่
ก็
บอยครับ
ชื่อบอย
อ๋อจริงๆ
เอาเหรอชื่อนี่ชื่อเก่งเหรอเอางง
ชื่อเก้งครับ
เก่งก็พอ
เก้งใช่เพราะพี่สาวชื่อกวางพอมาเรียนอยู่ที่นี่เพื่อนแบบเราก็ใช้ชื่อภาษาอังกฤษ
จริงอ่ะ หรอ
I K E N G มันก็อ่านกันว่าไอเก่งไอเก่ง
น่ารักวะ เฮ้ยหัวเราะอะไรวะ เอออ้าวนี่หัวเราะผิดว่า
เอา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 
เอามา
เออ
เจ๊เราออกจากห้องไหมของเขาอ่ะ
เออห้องของเขาแล้วอะอยากจะรู้ว่าสองคนนี้แบบมาพบรักกันได้อย่างไร
ห้องของ แค่อยากพูด
เจอกันใน Socialcam ครับ
แค
Socialcam แคมของสังคม
ม
ตอนที่ดูคลิปบอยก็น้องบอยพูดว่าโอเคปะ
โอเคปะ
จริงป่ะแต่ไหนแสดงให้ดูดิ
โอเคป่ะ
ใช่เหรอ
ใช่
เออก็บอกว่าอมเคป่ะ
ไม่ใช่ครับก็ไปเจอน้องบอยร้องเพลงใน Socialcam ครับ
ร้องเพลงร้องสิ
ให้ความรัก มันเติบโตในใจ
เฮ้ย
ปลูกมันไว้ ในส่วนลึกที่สุดในใจไปแล้ว
อ้าวเฮ้ยเดี๋ยวนะก็แสดงว่าเพิ่งเจอกันนะดิ
เก้าเดือนครับจะสิบแล้ว
โอ้กำลังจะคลอดแล้วเนี่ยเดี๋ยวดูสิเออโอ้การคลอด
ไอแดง ไม่ใช่ แย้ถามว่า
คลอดออกมาเป็นขี้นะ
อย่าเล่นอย่าเล่น
ไอแดงยังสำคัญไหม
อะไรนะคะ
ไอแดงยังสำคัญนะ
แย่งซีนแย่งซีนกำลังจะเล่น
ใช่ อย่าอย่า
อะไรที่ทำให้ทั้งคู่เนี่ยเกิดความประทับใจต่อกันและกัน
หนังหน้าล้วนๆเฮ้ยจริงหรออ่ะ
อืม
ก็
หล่อหล่อ
เสียดายเนี่ยไม่มีจุดยืนเลยอะพอเป็นอย่างนี้
เดี๋ยวให้เขาพูดก่อนได้ไหมเนี่ย
อัดอะ
โอเคก็
ลีก่อนกะกะกะลีก่อนกะลี
ไม่ถอดฐานออกก็ได้เราเป็นคนชอบอ่านนิยายพวกฟิกอะไรอย่างเงี้ย
เออชอบเหมือนกัน
เออแล้วก็แบบอ่านแล้วรู้สึกว่าแบบชอบคนที่ดูแบบเร็วๆใช
อันนี้เลว
เออใช่พระเอกนิยายจะเป็นอย่างนี้แล้วตัวจริง
่มองดูเร็ว ก็เร็ว แล้ว
เรารู้อยู่แล้วว่าเขาน้องเขามีแฟนแล้วตอนแรกครับ
ตอนนั้นมันก็แบบกำลังจะเลิกกันพอดีอะไรอย่างงี้แล้วพี่เขาก็เข้ามา
อืมก็เลยเลิกเลยเอาคนนี้
ใช่เข้าไป
ก็เลยได้ได้
ไปเลิก
เรา
เลย
เลย
ก็เข้าไปแต่เป็นพี่ชายแบบว่าคุยแบบเออมีอะไรมี
พี่ชาย
พี่ชาย ไหนทำเสียงสิ
แบบ
พี่ชายเอาเลยหนึ่งสองสาม
ทำเสียงเจอพี่ชายครั้งแรก
คุยคุยบอกว่าเออมีอะไรก็ปรึกษาได้นะอะไรก็ก็รู้ว่าชอบอ๋อ
เดี๋ยวไปติดต่อได้ไงอ่ะเจอใน Socialcam ไม่ใช่หรอ
search ชื่อจาก Socialcam คอปมาวางใน Facebook แล้วก็ search ชื่อใน Facebook แล้วก็ทักข้อความไป
อุ้ย
พยายามมาก
อุ้ยความพยายามพยายามยิ่งยวดอ่ะ
ตีสามนี่อันนี้ไม่มีใครเคยรู้เลยจะบอก
แต่วางตัวอยู่
เออ
อี
ตอนที่คุยกับน้องบอยใช่ไหมก็ตอนที่
เดี๋ยวอัดโซเชียลแคมเผยแพร่
น้องบอยแบบจะเลิกกับคนนั้นเราก็เข้าไปผมก็ร้องเพลงให้น้องบอยใช่ไหมครับสักท่อนหนึ่งนะนิดนึงก็ร้อง
อ่าเสียบ เพลงอะไรเพลงอะไร
ใจ ตอนนี้ทรมานฉันรักเธอเหลือเกิน แต่เธอต้องอยู่กับเขา
อ้าวร้องไห้ทำไมวะ
ปวดใจ
ยัง รัก
ทำได้เพียงเป็นเงา เข้าใกล้เธอเมื่อพบเธอไม่อาจ กอดน้ำเธอไว้ข้างกาย
ทำเป็นตะกัดก็ท้องไปแล้วค่ะอ่ะแล้วไงแล้วไง
แต่ไม่ได้มีเพลงที่เราร้องคนเดียวนะน้องเขาก็ร้องเก่าด้วยแหละร้องอะไรนะใจ
ลอง
มันรักเธอคนเดียว
เขาสั่ง ไม่ได้สั่งไม่ได้สั่งเดี๋ยวไม่ได้สั่ง
เอาเวลาที่น้องบอยงอแงพี่เก่งทำยังไง
ผมชอบทำให้น้องงองแงมากกว่ามันดีครับ
อยากจะดู
เฮ้ยมันดีเหรอ
วะ
ไม่ใช่ไม่ใช่มันอย่างนั้นหมายถึงว่า
อ๋อ ทำไมมันมันยังมันยังไง
คือ <laughs> เคยมีครั้งหนึ่งแบบแกล้งน้องก็คือให้น้องเดินไปเอาแก้วน้ำแล้วเราก็ว่างอ่ะพี่ไม่มีอะไรทำเอาเชือกไปผูกแก้วน้ำแล้วก็อ้อมหลังโต๊ะมาใช่ไหมน้องก็เดินไปเอาเราก็กระตุกเชือกเงี้ย แก้วน้ำก็ตกแตกเพลงอันนี้ก็เขาไม่ได้ทำตัวเองผมก็จะแบบทำไมอ่ะแก้วน้ำแตกแล้วเนี่ย
เอ้ ย
เร็ว
บอกว่าไม่ได้ทำ
เร็ว
เร็ว
เร็วด
ร้องไห้
เร็วีดีเร็วดี
เออเร็วดีจริง
เร็วดีอ่ะ
เราได้กันยังอ่ะ
อืม
เฮ้ย
หมายถึงว่าได้ได้ไปหาคุณพ่อคุณแม่อะไรกันหรือยัง
เออเออ
พาไปครับตอนแรกแม่เขาก็ไม่ค่อยปลื้มเท่าไหร่หรอกใครเขาอยากให้ลูกชายพาแฟนผู้ชายเข้าบ้านอะไรอย่างเงี้ย
ก็ใส่วิกดิเออวันหลังก็เดินแม่
เออ
ก็ใส่เดรสไปเลย
คะ เบรก
แต่ตอนนี้เดินช้อปปิ้งกับแม่ทุกวันเลย
แล้วแม่บอกแม่อยากมีลูกปะ
ว่างนะตอนนี้สองคนเนี้ยว่างเอาไปลูกได้ลูกกระโปโตกเอาไปก่อน
ลูกกระโปโต
โอ้ยโอ้ย
ไม่นี่นี่ชื่อโปโตกไง
เคยชอบผู้หญิงปะคะ
เคยครับเคยมีแฟนเป็นผู้หญิงด้วย
จริงเหรอ
มันต้องมีแบบช่วงหนึ่งที่เราแบบไม่รู้อ่ะเฮ้ย
จริงปะ
ใช่ก็เคยมีเคยมีแฟนเป็นผู้หญิงตั้งหลายคนครับ
ชอบผู้หญิงปะวะอะไรเงี้ย แล้วก็นับหนึ่งใหม่
ตอนตอนตอนนั้นรู้ตัวไหมว่าแบบเอ้ยไม่ใช่เท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ย
ไม่เพิ่งมามีตอนหลังๆตอนที่แบบว่าเบื่อแฟนแบบไม่อยากมีแฟนก็ปล่อยให้มันเว้นระยะห่างไปพออยู่คนเดียวมันก็เริ่มเหงาแล้วครับเงี้ยก็แบบก็มีแบบอย่างเงี้ยเข้ามาจีบเข้ามาคุยเข้ามาอย่างเงี้ยตอนแรกก็บอกคุยเป็นพี่น้อง
ใช่พอดเออ
มันก็ยิ่งใช
อ่ามันก็ยิ่งรู้สึกดีแต่เราก็ยังไม่รู้ตัวเองเราก็กลับไปคบกับผู้หญิงอีกเราก็มาอย่างงี้ก็เป็นนี้แม่งเลย
่
ทำไมไม่เคยเห็นมีความรู้สึกนี้เลย
แม่งแม่ง
โอ้ no
อ๋อก็ตอน to be ไงนางไม่เข้าใจหรอก
want to be มาสายตรงเลยสอบตรงเข้ามาเลย
หึงผู้หญิงปะ
เออหึงไหม
เออ
พี่คะจริง
หืม
หึงจริงเหรอผู้หญิงก็หึงเหรอ
ป่ะหึงใช่ไหม
หมายังหึงอ่ะชิวาว่าตัวหนึ่งตั้งอยู่ตรงนี้
เออ
เออ
น้องบอยมาถึง
หมาไม่มีขนน่ะ
เตะ
อย่ามายุ่งกับพี่เก่ง
โอ
ผลักห้มาไป
ปรากฏว่าสักพักหนึ่งหมาโมโหเข้าเข้ามาทำท่านี้
หมาหมาเกือบตกเตียง
เคยแบบทะเลาะกันรุนแรงไหมคะเคยไหม
เคยไม่ทำร้ายร่างกายแต่ว่า
เออ
อืม
ทำอย่างอื่น
ทำร้ายจิตใจ
ทำอะไรอย่างอื่น
คว้างปลา
สมมุติทะเลาะกันเรื่องโทรศัพท์ก็เคลี้ยงโทรศัพท์
แนะนำให้ใช้สามสามหนึ่งศูนย์
โอ้โหอยากรู้อะแล้วเวลาที่ร่วมรักกันนี่ยังไงอะ
ร่วมรักเว้ย
ไปดูหนังกินข้าวด้วยกันอะไรอย่างงี้เหรอ้
โอ
เว้นนานใช่
ใจหาย
ไปดูหนังก็ดูปกติเนาะหนังใหม่ๆมาแล้วก็ไปดูอย่างเงี้ยแต่เบื่อตรงที่ชอบดูซับไทยน้องบอยสายตาสั้น
อ่า
อ๋อ
อ่านซับไม่ค่อยเห็นซาวดูซาวแท็กไม่ได้พอไปดู
เหมือนหนู
อ๋อ
แบบ Twilight อย่างเงี้ย พระเอกเดินมาโอ้เธอช่างงดงามจังเลยเบลล่า
นั่ง
นี่นะแบบ ตัวเอง นี่เหรอวะ
อะไรวะ
แต่ว่าดูแน่เลย
ไง
นี่ดูภาคไทย
แล้วมันแย่มากโวตูรี่กลายเป็นตุ๊ดเฉยเลย
ทำไมสองคนนี้ถึงกล้าที่จะเปิดเผยให้โลกได้รับรู้ว่าเอ้ยรักกัน
เออเปิดเผย
คือตอนแรกเราไม่ได้เปิดเผย
ก็ ใช่เพราะว่าเราสองคนรู้โลกก็รู้อะ
ไม่คือบางบางคนที่แบบชอบลงรูปใน Facebook อะไรอย่างนี้อยู่แล้ว
อื
อ๋อ
แล้วก็อัพ
ม
โอเคเป็นคนชอบแชร์
ปกติจนไปมาก็เหมือนแบบว่ามีคนมาติดต่อให้ไปงานนู้นอันนี้อะไรอย่างเงี้ย
เออ
ก็เลยกลายเป็นเปิดตัวไปเลย
ไปคู่กัน อ่าถามเรื่องผลงานหน่อยดีกว่าค่ะว่าเออมีผลงานอะไรไหมอะไรเงี้ย
เพิ่งไปอัดซิงเกิลเพลงมา
อ๋อ
อ๋อ
ลองพูดกันปะ
ลองมัน
featuring กัน
ครับ
featuring ทั้งในการทำงานแล้วก็ชีวิตจริง
ไม่อย่าไปคิดแง่นั้นอย่าไปคิดแง่นะคือเจ๊เป็นคำพูดที่รุนแรงแต่สมองเขาไม่มีอะไร
อืม
โอ้ยอุ้ยนี่เจ๊สมองกวงเหรอ
ใช่
ไม่ว่าเลย
ไปเลยเดี๋ยวเดี๋ยวนาฬิกาเหมือนกันหรือเปล่า
เอ้
ใกล้เคียงกันมาก
ยของคู่กัน
อันนี้
อ๋อ
น้อง
นี่อันนี้
น้องซื้อให้วันเกิดผมครับที่ผ่านมา
พอจะให้มันเกิดแล้วแบบว่าเขาเห็นว่าแบบเปิดดูแต่นาฬิกา
เออ
แล้วเห็นผมนึกว่าบอยอยากได้นาฬิก
อะไรเงี้ย ก็คิดว่าอยากได้
อ๋
า
อ๋อก็เลยซื้อมา
อ
ซื้อให้แล้วบอกบอกว่าเอาไปเซอร์ไพรส์ก่อน
ใช่ เออเออ
อ๋อ
สุดท้ายมันเกิดอย่างนี้ เขาบอก โอ้ยหิว
เออ
เออ
อยากกินไก่จ้ออย่างเงี้ย ไปเวฟให้หน่อย
ผมก็บอกให้บอยไปเวฟให้ไอ้น้อง
แล้วเปิดเวฟเข้ามา มีนาฬิกาตั้งเหมือนกัน
ไม่ไหวแล้ว
โรแมนติกอ่ะ
อ่ะปกติรายการนี้นะคะจะไม่ได้มีแฟนคลับมาดูแบบนี้นะจ๊ะนี่มีแฟนคลับมาบ้าจริงมีวิธีการปฏิบัติตัวต่อแฟนคลับยังไงให้แฟนคลับรักหลงขนาดเนี้ยมาไกล
เออมีแฟนคลับมา เอออยู่คงทน
ก็จริงๆเราก็เป็นตัวของเราเองอย่างนี้เลยครับเขารู้ว่าเราอยากอยู่เป็นสองคนส่วนตัวเขาก็จะไม่ยุ่งไม่อะไรเงี้ยแต่ถ้าเรา
เออ
อ๋อ
ออกมาที่คนเยอะๆเขาจะอ่ะถ่ายรูปมาอะไรแค่เนี้ยครับ
อ๋อ โอเคค่ะแล้ววันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์สุดใจดีน้องนะคะ
เอ๊วันนี้สนุกมากเลยค่ะ
ค่ะแล้วก็ต้องขอขอบคุณนะคะแขกรับเชิญสุดพิเศษของเราคือน้องกอยกับน้องเบ่ง
น้องเก่งกับพี่บอยเฮ้ย
อืมเก่งครับบอย
เออ
พี่เก่งกับน้องบอย
ไม่ใช่
อ่าพี่เก่งกับน้องกอยนะค
โอเคโอเค
คร
ะ
วันนี้สนุกมากัเลยขอบคุณค่ะ
บครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณแขกรับเชิญด้วย
สนุกมากเลยมาบ่อยๆนะ อ้าวน่ารัก
ไม่ใช่แขกรับเชิญ
แฟนคลับ
ขอบคุณพี่แอนนี่กับพี่แกนะครับ แล้วก็ฝากผลงานนิดนึงเดี๋ยวเผื่อเทปหน้าจะเชิญมาอีก
ค่ะก็ขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะ
เออ <laughs>
วันนี้ไปแล้วนะคะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
แล้วนี่อันนี้อันนี้ถอยถอยหมอนกันทั้งคู่ถอยออกไปถอยหมอนออกไปอ่ะหมอนปลิวว่อย
นี่เจ๊ ถอยหมอนออกไปถอยหมอนก่อนถอยหมอนก่อนโอเค
หมอน <laughs> โอ๊ยหมอนเข้าตา
หมอนเข้าตาหนูถอยหมอนมาเข้าตาหนูอะ
All together, it's nice. Have you ever seen this before? This is for you and me, you and I. Feel the guilt from it. Oh, my darling.